ครับสวัสดีครับโอ้เราเกือบจะ ก็เริ่มไปเรื่อยๆครับ ทำปูทางไปด้วยใส่รถมาด้วย ก็ จะไปเอาข้างล่างครับขุดเอาข้างล่างก่อน โอ้ พี่ เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ติดตั้งแผ่น พี อี นี่
ห้าพันกว่าครับ
ฮะ
ห้าพันกว่า
ห้าพัน เมื่อวานกับวันนี้ก็ได้คืนแล้วมั้ง <laughs> ใช่ไหม หักค่าน้ำมันนะ
เกือบแล้วครับ
หักค่าน้ำมันหักค่าอะไรไปแล้ว เกือบแล้ว
ครับ
โอ้ทีนี้ก็วิ่งเอาวิ่งเอาเลยไม่ติดกระบะไม่เหนื่อยแล้วทีนี้ พื้นก็ไม่เสียด้วยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเอาแมคโครโกยอ่ะพื้นเสียแน่ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบถึงข้างล่างแล้ว ถ้าไปเอาข้างล่างทีนี้ก็วิ่งกับโกยขึ้นมาอย่างเดียวเลยเก็บระดับมา ดู ดู ถ้าลักษณะนี้มันจะไปทางไหนมาทางไหนเนี่ย นี่ครับ ปูทางไปด้วยแล้วก็ลงเอาข้างล่างไปด้วย ส่วนซานี่ครับเสียตินวางแผนอยู่ครับก็เกือบจะถึงแล้วแหละ จากนี้ก็อาจารย์ชูครับ อาจารย์ชูเอาดินปลวกมาปู เอาดินปลวกมาปูลงไป <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกันครับ โอ้น้ำมันดันมาถึงนี่เลยครับ เนี่ยน้ำดันมาถึงนี่เลยอ่ะถึงแล้วก็ดันนู่น ไปจนเต็มฝั่งนู้นแล้ว เออ เสตินก็พยายามครับ พยายามที่จะให้มันถึงแบบเร็วที่สุด แล้วก็ จะขุดมาเลย จันชูก็ จันชูก็จะเจาะเอามาเลยครับนี่ เจาะมาแล้ว แล้วตรงกลางตรงนี้เราก็ค่อยวางแผนมา ฝนตกทุกวันครับ ดู ตั้งท่ามาแล้ว แต่สงสัยจะไม่ถึงนะลูกเนี่ย ไม่ถึงหรอกผมว่านะ พอมันรู้สึกว่ามันจะเตลิดเนี่ยฝั่งนี้โล่งอยู่ แต่ มันไปฝั่งนู้นน่ะเตลิด ไปตกอยู่ที่หนองตะเคียน เอาสงสัยถึงเขตนะครับ จันชูถึงเขตแล้วแหละ เจาะลงอ่ะ เจาะลงแล้วก็จะเอาเนี่ยตรงไม้เนี่ย ก็จะปูทางลงมาเรื่อยๆ ไป เออ ไอ้เย็นเนี่ยเขาแกไม่ค่อยที่จะปีนล่องนะจะขับแต่อยู่กับล่องเดิม ตักใส่บุ้งกีมาเดินมาเลยครับ อ่า ไม่อยู่ ก็ต้องมา ไม่รู้ว่าเอาค้อนไปตีเข้าหรือเปล่าเนาะฝาข้าง นี่เห็นไหม ทำให้เสีย หักพวงมาลัยซะขนาดนั้นนะรถที่ไหนจะถอยไปเนาะ ตีไม่เข้า ไม่ให้เขา โอ้โล่งแล้วครับ นู่น ไปตกแถวหนองตะเคียนตกแถวบ้านกรวด เอาไปครับ เดี๋ยวเราไปเอารถเรา เออแข็งโป๊ก <laughs> เออ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ